ตำรวจทลายโกดังเครื่องสำอางปลอมที่มีนายทุนชาวจีนอยู่เบื้องหลัง พบเครื่องสำอางปลอมรวมมูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาทค่ะ ตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังทลายโกดังทุนจีน ย่านลาดกระบัง ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเครื่องสำอางปลอมยี่ห้อดัง ยึดของกลาง สามสิบหก รายการ รวม หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ชิ้น มูลค่ากว่า สามล้านหกแสนบาท โดยทั้งหมดถูกผลิตขึ้น และส่งขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ นางสาวชมัยพร แสดงตัวเป็นผู้ดูแลโกดัง กล่าวว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นของนายทุนสัญชาติจีน สั่งสินค้าเครื่องสำอางที่กำลังเป็นที่นิยมในสื่อออนไลน์ มาจากประเทศจีน จากนั้นก็นำมาฝากไว้ที่โกดังเก็บสินค้าย่านลาดกระบัง โดยกลุ่มนายทุนชาวจีน เปิดร้านออนไลน์เพื่อใช้ในการโฆษณาสินค้ารวม เก้า ร้าน จากนั้นจะส่งออเดอร์และที่อยู่การจัดส่งให้กับนางสาวชมัยพร เป็นคนแพ็คบรรจุสินค้าและส่งให้กับลูกค้าชาวไทย โดยจะได้ค่าส่งชิ้นละประมาณ สิบ บาท สารภาพทำมาแล้ว สอง ปี มียอดการส่งสินค้าสูงถึง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ชิ้นต่อวัน